มันก็แค่กล้วยๆ เนาะ โอ้ จัดการฉัน เอ้ย ขอถอนคำพูด เอาไปกิน น้อยแน่ แก เฮ้ย เลเซอร์มันแรงจริงๆ เอาหินตั้งไว้นี่ได้ไปเลย ใช้วิชาเหลี่ยม วาร์ปแขนไปทั้งหมดเลย เอานี่ไปกิน โว้ โอ้ โว้
จะปล่อยอะไรของแกมาเนี่ย กระจอก อะไร เอาไว้ กระจอกหัว แกก็ต้องตก เอาไป โอ้ย ทีวีแมน ฉันไม่ทนแกเลย เอาล่ะ ทีนี้นายเล่นดาบกับฉันใช่ไหม เจ้ามังกร เอาดาบของฉันมาซะ ไอ้ทีวีแมน แกจะได้เจอสมใจแล้วล่ะ
มันไม่เกี่ยวกับดาบโหด ดาบกากหรอก มีแค่ฝีมือแกเท่านั้น โว้ โว้ หลบได้อีกแล้วเหรอวะ เฮ้ย แกจะหนีไปไหน เจ็ตแพ็ค โว้ โอ้ยเนี่ย แกเป็นสกิบิดี้แบบไหนกันเนี่ย ตายซะ โว้ อู้ ตาย อู้ หัว แกคิดจะทำอะไรกับฉันงั้นเหรอ อู้
แกใช้ได้เลยนี่ นี่ไง ปล่อยแกตัวนี้เลย โอ้ย แก ทีวีแมน ถึงละตายของแก
เนี่ย ฉันไม่ได้กากเว้ย อ้าว ไม่สะกิดสักนิด นึกว่าจะแรงกว่านี้สัก โอ้
ระเบิดนั่นแรงจริงๆ ป่านนี้ทีวีแมนเป็นไงบ้างแล้วเนี่ย
โย่ แกคิดจะฆ่าฉันเหรอ ระเบิดนั่นก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก อู้ นี่นี่ จะไปไหน เฮ้อ ร่างกายเรา เอาละ ได้เวลามาเล่นจริงสักที แก ฉันจะไม่ปล่อยให้แกเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วอะ ดาบของฉันดูไม่ค่อยได้ แกจะได้เจอพลังที่สุดยอดที่สุดที่ฉันเคยทำมา แกไม่รู้ใช่ไหมว่าพลังของฉันนั่นก็เหนือกว่าแก ถ้าเจอร่างนี้ไปนะ เพราะฉันน่ะมีพลังเหนือกว่าแก ตายซะ
ดาบแล้ว ทำไมดาบมันแรงกว่าเดิมเลยทีวีแมน
ช่วยด้วยโว้ย อู้หู แก ลูกน้อง
อะไรกับทีวีแมนพ่อของข้า
ฝืนอยู่ต่อไป อาจเสี่ยงตายได้ ฉันได้เวลาวาร์ปกลับบ้าน มาเร็ว ลูกพ่อ
อย่านะครับพ่อผมไม่อยากอยู่กับมินี่